งิกงิกงิกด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 ิกกุ๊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 ก
มาเลยมาดูนะเออ
200มาแล้วครับ200มาแล้ว ต้องจมน้ำกันนะมันยังเป็นตะบึงว่ะ
แม่นบ่
เออ
เอาแบบนั้นเลยบ่
แม่นเอา200ลงไปเลย
เอารถสัปเหร่อเฮ้ย
เอาสัปเหร่อมา
เออเอาสัปเหร่อมาดึงว่าเฮ้ย
ทดเฟืองไหมอะเนาะ
เออทดเฟืองไม่แห้ง
เอามาลองเบิ่งว่ามัน
เออ
สู้กี่ลมบ่
มาแล้วเอารถสัปเหร่อมาลองมือเนาะ
มันสิสู้ลมบ่เฮาทดเฟืองใหม่แล้ว
มีปีเลียนข้าง
แต่ว่าถ้าบ่ถูมึงนึงมันต้องไปตั้ง
กำมะนา
ตั้งกำมะนา
เออ
ถ้ายังบ่ผ่านนี่น่าจะเป็นน้ำปั๊มเด้บัดนั้น
เช็คปั๊มไหม
โอ้
ตัวนั้นนะน้องแนงน้องแนง
เอานี้แล้วมาใส่เอานี้แล้ว
โอ้รถระดับเมียงก็ เสียตาจะได้มาได้เวลาพอดี
เรามาติดตามเตือนนะเลี้ยว
เออยังวะแกหูเนาะ
โอ้ยังดีเนี่ยผมอ่ะ
หมดขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางไหนนะ
ตลอด
เอามอเตอร์ไซค์ข้างของเฮาไปผุด
เบิ่งเบิ่งพี่เขาไปเสียงยังมาวันนี้จะว่าอย่าง
นั่นต้องยังชันต้องลงทุนสักหน่อย
พี่ประมวลไว้เลยเนาะ
4-5 หมื่นหน่อยถ่าย YouTube เดือนละ5-6 หมื่นซื้อโทรศัพท์ราคา1,000 กว่าบาท
บ่ได้เฮ็ดมาเลยครับหมดล่ะบ่ได้เฮ็ดต่อเลย หมดงบ
งบเบิร์ดครับ ไปเห็นลายสติกเกอร์เฮาดังเลยเหรอว่าซั่น
สวัสดีครับผม
แล้วว่าแล่นขึ้นคอน นั่นมาเร็วๆน้องเน่งน้องเน่งเอาเขาว่าให้เอาแมคโครลงไปเลย มันยังสิคือ เดี๋ยวไปยืนนั่งทางนั่นแล้วซาด
มันบ่ล้มเนาะบ่สน
บ่ล้มโอ้ยติดทางมันนี่ไปยานหยัง เกิดบูดก็บ่ต้องใส่ยางเฮามันมีทางยางไปอยู่
บ่ต้องลำบาก
แม่นเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาซอยขุดเบิดมือเลยแมคโครลงไป
แล้วมันเหลือมากเลยครับกับทีมงาน
กำลังประกอบห้องแล้วอันนี้เนาะใส่สายใส่หยัง
ว่าแล้วดีว่าสิแม่ไปหาสับเปลือยน้อยเมียบแกเลย
ว่าสิลองรถแล้วบ่ทันได้ลองอยู่
ไปเลยครับเอเวลพาไปเลยครับ มามาพี่แม่มาใส่มาก่อน ไอ้ตาไอ้พี่แม่ไปก่อน ไปนั่งพี่ก็ได้ตา นั่งพี่ครับ ไปครับ
อาจารย์นั่นนี่อาจารย์ครับแล้วอาจารย์ ให้อาจารย์กลับบ้านเนี่ย อาจารย์กลับบ้านนั่น อาจารย์มางานศพ โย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  เกือบ
อาจารย์มางานศพ
เออ ก็อาจารย์มางาน เอาลงเลย เอาลง เอาลงไปหมดเลย โอ้ย กระจอก
มือกล้องก็ไม่ยังเลยล่ะ
ใกล้มืดค่ำแล้วพี่น้อง
อันญี่ปุ่นนี่มันก็เว้าบ่เซาอีหลีว่ะ งึบงับ งึบงับ สั่งลงเลย สั่งลงเลย ลุงเหลาว่าให้เอาลงหม่องหั้น
ไม่เอา
ฮะ สลิงบ่ สลิงบ่ โอ้ อันโซ่ไหม
ไม่ไปบ่ ไม่
ไปแล้วพี่น้อง เอา ฟ้าวๆ นะ ฟ้าวๆ นะ ทำงานเร็วๆ หน่อย มันมืดแล้วนี่
ย่างได้บ่ล่ะ
เหยียบไปเลยเฮา
ให้ลงมาหลายจาน
ทางไอ้นี่เฮ็ดเด้ ทางรถไถเฮ็ดเด้
เหยียบไปเลยนะ เหยียบไปเลย เข้า อบต. ดอก
โอ้ หลุมอยู่ครับ หลุมอยู่ สัปเหร่อว่าให้ลงไปในนาเลย
โอ้ย บ่ให้ขี่ลงไปโลดซ้ำนี่
เปื้อน เปื้อน
เดี๋ยวให้สิมาขุดซอยมื้ออื่นน่ะ <laughs> ลางานเบิดมื้อเลย มาขุดซอย เดี๋ยวมาขุดซอยเลย เอาอีหลี
เอาอีกแล้ว ข่อยอีกแล้ว
เฮ้ย สายไฟ สายไฟ
เฮ้ย สายไฟ
บ่ถืก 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 บ่ถืก
นี่แหม่ยังน้อยๆ นี่แหม่
มันไต่ได้หมดเลยนะ
ฮะ ได้หมดเลยนะ ยังหมดละ กะได้อุ้มกลัวๆ เหลืออยู่ในรถก็มี เที่ยว
กอ กอเลย กอเลย กอออกมาเลยแม่
กอขวางเลย
เออ ได้ปลาเราอยู่ไหน
มันก็บอกกอขวางเลยเบียร์ กอขวางดึงได้ไหม บ่ ปลาแมคโครไหม
ลุงเหลาบอกว่าให้เอาแมคโครลงไปทางล่างได้เหรอ ว่าหั่นนี่ แม่น แกบอกข่อยว่าเอาลงไปทางล่างเลยว่าซั่น
เอาแมคโครลงเลย ปลาเราสั่ง เอา ลากไป มันหนัก ไปเบรกมามันหนักเลย
เออถ้าโซ่พอบอกกันอยู่อย่าให้สลิงใหญ่มาเด้
ว่าอยู่กูหนักว่ะ แต่ว่าดึงพี่เสียงมาดิ
เอาเขาสตาร์ทจังซั่นบ่รถ ว่ามันเฮ็ดแต่รถข่อยเว้ย
จบน้องสักทีเนาะ
ไม่ต้องกลัวน้องพี่มือโปรอยู่แล้วน้อง เอาเลยโอ้ยไม่ต้องลบยากหรอก
ลบแฮะ โอ้ยติดหน่อยเดียวเนาะ
ติดหน่อยเดียวนึง
เอารถสัปเหร่อมัน
โอ้ย จอก ซ้ำนี่
เฮ้ยไปเอารถสัปเหร่อมาดีกว่าพอได้ถ่ายคลิปอีกไหม
รถข่อยทดเฟืองมาใหม่เหรอเด้
แม่นบ่
จวดก็เขา บ่ทันได้ลองหรอว่าทดแล้ว
ว่าแล้วนี่สิไปหาสัปเหร่อจักหน่อย หาสัปเหร่อขับรถเจ้า
ขับบ่เป็นดอกรถใหญ่ปานนี้
มันก็สิบ่คือกันบ่
ขับได้อยู่บ่กล้าขับของเขาดอก ครับข่อยนี่ถ้าข่อยขับนี่บ่ต้องแมคโครมาดึงหญ้าแล้วเงี้ยดันขึ้นเลยครับ มีท่อไหลเร่งให้หมด
เออมันสิรุด
ถ้าเบิ่งนะครับเด้อแมคโครสิสไลด์ลงไปนำบ่หรือว่าสิเป็นจังได เป็นหยังมันคือมักติดแต่ยามมื้อแลงล่ะวะ
เนาะมันก็เว้นแก่งๆคือบ่ติด
แม่นอยู่โอ้บ้าอีหลีวะ เอาถ่ายอยู่พี้เลยเฮาเห็นคือเก่า เอาสิขึ้นบ่ขึ้นพี่น้อง ถ้ามาลุ้นกันใหม่ครับ ในตอนต่อไป <laughs> จัดไป โอ้ย มันต้องเอาแมคโครลงไป มันบ่สมศักดิ์ศรีเลย โอ้ย แม่น
ไอ้เราเน็ตบ่ดี
ป๋าเหลาขับแม็คโครเองเลยพุ่น ลุงเหลาขับแม็คโครเองเนาะ เขาบอกว่าแม็คโครลงไปทางหลัง บ่เชื่อข่อย เดี๋ยวแม็คโครสิสไลด์ตกทางอยู่นี่ ถ้าบ่แม็คโครลงไปทางล่าง
เจ้าบ้านแล้ว เจ้าบ้านแล้ว
ไปพี่น้องไป โซ่หลุด โอ้ย บ่ทันได้ดึงอยู่ขึ้นเหรอ โอ้ย มันขึ้นง่ายโพด โอ้ย ส่ำนี้ก็เอา
อะไรไหนว่าสุด เธอดูมันดูสัญญาณ
วางซะ บ่ทันได้ดึงอยู่ ขึ้นแล้ว เอาพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้อง ถ้ามาพบพ้อกันตอนต่อไปครับ สำบายดีครับ บ๊ายบาย